วันนี้เราต้องมาทำการเรียนนะครับแบบออนไลน์เหมือนเดิมก็คือให้นักเรียนเนี่ยดูที่หน้าจอเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วครูก็จะพูดพูดพูดไปนักเรียนก็ฟังที่ครูพูดแล้วก็ดูภาพบรรยายประกอบไปอย่างสบายๆแล้วก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวต้องไปทำแบบฝึกเนี่ยก็คือท้ายคลิปเนี่ยในท้ายคลิปจะมีแบบฝึกนะครับก่อนที่นักเรียนจะไปทำแบบฝึกได้นักเรียนต้องดูให้เข้าใจก่อนว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนักเรียนจะถึงจะทำแบบฝึกได้นะครับ นักเรียนเข้าเรื่องกันคราวนี้เนี่ยนักเรียนลองดูภาพประกอบซิภาพประกอบเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรเนี่ยลองสังเกตดูซิว่าภาพประกอบเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะเนี่ยเต็มไปหมดเลยน่าจะเป็นยาใช่ป่ะยานะเนี่ยมียาเม็ดยาแคปซูลอันนี้ก็เป็นผลไม้ไหมพวกนี้เป็นผลไม้เป็นนมเป็นน้ำเป็นเนยเป็นอะไรเป็นกล้วยเป็นผลไม้เป็นผักเต็มไปหมดเลยเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะวันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันซิว่าเรื่องที่ครูจะพาไปทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้กันเนี่ยมันคือเรื่องอะไร ลุยกัน ก็คือเรื่องนี้นั่นเองก็คืออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพไออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยทำไมเราต้องรู้ด้วยครูครับผมทำไมต้องรู้ว่าอาหารและสุขภาพอะไรเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกันก็อาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องบริโภคต้องกินเข้าไปเพื่อจะไปส่งผลที่ดีนะใช่ไหมส่งเสริมให้ประโยชน์ต่อร่างกายเราและไอ้ผลิตภัณฑ์สุขภาพอีกไม่ว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆที่ทำขึ้นมาเพื่อบำรุงเราดูแลเรารักษาเราส่งเสริมให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีเราเลยต้องมาทำความเข้าใจไงว่าอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยมันคืออะไร เราไปเริ่มกัน มาดูก่อนอาหารนะครับอาหารเนี่ยมันมีความหมายด้วยนะอาหารที่เรากินเข้าไปใช่ไหมมันคือสิ่งที่เราทำไมครับนะลูกๆบริโภคใช่ไหมครับบริโภคเข้าไปและเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราเขาเรียกว่าอาหารอะไรที่เรากินเข้าไปนั่นแหละที่คิดว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ยก็เรียกว่าอาหารดูเห็นไหมอาหารนี่น่ากินทั้งนั้นเลยเห็นปะ โอ้โหน่ากินเห็นปะมีก๋วยเตี๋ยวมีเฟรนช์ฟรายมีน้ำเห็นไหม มีไข่ดาวมี ผัดกะเพรามีก๋วยเตี๋ยวโหน่าทานทั้งนั้นเลยอันนี้ก็คือความหมายของคำว่าอาหารนั่นเองนะครับต่อไป ผลิตภัณฑ์สุขภาพหมายถึงอะไรผลิตภัณฑ์สุขภาพหมายถึงสิ่งที่ผลิตขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของคนเราเช่นอะไรครับยาเครื่องสำอาง อาหารสำเร็จรูปเครื่องปรุงอาหารอาหารเสริมแล้วก็วิตามินนั่นเองก็คือเป็นยาเป็นเครื่องสำอางเป็นอาหารสำเร็จรูปเครื่องปรุงอาหารอาหารเสริมวิตามินนี่ก็คือผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อความต้องการของตัวเรานั่นเองเราอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้แต่เราก็ต้องใช้ยาไง ผู้หญิงอาจจะต้องใช้เครื่องสำอางใช่ไหม นี่ก็คือเลยต้องมีผลิตภัณฑ์สุขภาพขึ้นมา ต่อไปไปดูซิว่าหลักในการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยเรามีหลักอะไรบ้างนะว่าเราควรที่จะเลือกซื้ออาหารยังไงเราควรที่จะซื้อผลิตภัณฑ์เนี้ยยังไงมันต้องมีหลักการ หลักการข้อแรกเลยคือมีประโยชน์ ประหยัดแล้วก็ปลอดภัย อาหารเนี่ยต้องมีประโยชน์ก่อนต้องประหยัดแต่ถ้าประหยัดมากๆแล้วได้ของไม่ดีก็ไม่สมควรประหยัดก็ประหยัดให้มันรู้ว่าอะไรที่ควรประหยัดก็ควรประหยัดและของ สิ่งนั้นที่เราจะซื้อมาต้องปลอดภัยด้วยเช่นอาหารนี้ต้องปลอดภัยนะเราทานเข้าไปจะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานั่นเอง สองคือมีฉลากระบุข้อความที่ผู้บริโภคควรรู้ว่ากินยังไงวิธีใช้คืออะไรให้ประโยชน์อะไรบ้างกินเท่าไหร่ วันหมดอายุวันไหนเราก็ต้องรู้ บางชนิดควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้ยกตัวอย่างเช่นยาและอาหารเสริมยาเนี่ยบางคนฉันเป็นโรคนี้ฉันเป็นโรคนั้นฉันไปซื้อยากินเองเลยไม่ได้ต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือไปปรึกษาหมอไปปรึกษาแพทย์ก่อนว่า ยาตัวนี้ผมสามารถกินได้หรือเปล่าครับยาตัวนี้หนูกินได้หรือเปล่าคะหมอหรือผู้เชี่ยวชาญเขาก็จะบอกว่าเราว่าสามารถทานได้นะครับมีเครื่องหมายเลขทะเบียนและยาก็เช่นอย.มีเลขที่จดแจ้งคืออะไรใบอนุญาตคืออะไรเดี๋ยวเราจะไปทำความเข้าใจในสไลด์ต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือหลักในการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพแบบง่ายๆที่ทุกคนจะต้องเจอในชีวิตประจำวันใช่ไหม ต่อไปไปดูซิว่าเราควรเลือกซื้ออาหารประเภทเนื้อสัตว์เนี่ยเนื้อสัตว์ เราจะซื้อยังไงดี มาดูซิว่าเนื้อหมูและเนื้อวัวนี่เราต้องคนส่วนใหญ่ก็จะกินใช่ไหมเนื้อหมู <laughs> เนื้อหมูไปแล้วเนื้อหมูและเนื้อวัวพูดจนลิ้นพันกัน สีสันให้นักเรียนหัวเราะ ต้องมีสีแดงสดลูกต้องมีสีแดงสด ไม่มีกลิ่นเหม็นหรือเป็นเมือกนี่คือเนื้อหมูแบบเป็นไงเนื้อหมูอันนี้ถ้าเป็น อิสลามไม่ต้องซีเรียสนะเดี๋ยวเรามีไก่เหมือนกันอันนี้คือเนื้อหมูหรือเนื้อวัวต้องมีสีแดงสดไม่มีกลิ่นเหม็นหรือเป็นเมือกนะครับ ต่อไปเนื้อเป็ดและเนื้อไก่เป็นไงเนื้อเป็ดและเนื้อไก่โอ้โหดูเป็นไงดูไก่สิไก่น่าทานนะโอ้โหดูเป็นไงสดๆเลยเราต้องทำให้สุกก่อนนะลูกนะอย่าไปกินอย่างนี้เลยไม่ใช่นะ เนื้อเป็ดและเนื้อไก่เนี่ยต้องไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่เหี่ยวย่นแล้วก็ไม่มีสีซีดก็คือสีไม่ซีดนั่นเองสีต้องสดใสอ่ะแต่ก็ต้องดูด้วยว่าเขาใช้ยาอะไรทาไปหรือเปล่าหรือใช้สารอะไรไปหรือเปล่าเราจะกินอะไรเราจะเลือกซื้ออะไรเราก็ต้องเลือกของที่มันมีประโยชน์ต่อตัวเราต่อสุขภาพของเราเป็นหลักนะครับ ต่อไป กุ้งลูกกุ้งกุ้ง <laughs> กุ้งบางคนชอบกินกุ้งมากเลยกุ้ง เราเลือกซื้อกุ้งยังไงดีอะไปดูสิกุ้ง หัวติดแน่นกับลำตัวกุ้งที่สดเนี่ยหัวที่หัวจะไม่เป็นสีดำตาใสเนื้อแน่นดูที่ใช่ป่ะ โหไปไงสดไหมตามรูป หัวสดมากเลยเห็นป่ะดูกุ้งสดมากๆเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปเลือกดูกุ้งดูอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องดูตามที่ครูสอนเนี่ยว่าหัวมันติดแน่นกับลำตัวแล้วไม่ใช่อุ้ยจับนิดนึงหัวหลุดนอกลำตัวไปแล้วไม่ใช่นะกุ้งที่สดที่หัวเนี่ยจะไม่เป็นสีดำก็จะเป็นหัวใสๆตาใสๆเนื้อแน่นๆเราก็เลือกให้มันดีนะครับจะได้มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับต่อไปปลาลูกปลา เราก็กินกันนะเนื้อปลาต้องแน่นตาปลาต้องกลมใสไม่ขุ่นหรือออกจนโบ หรือหลุดออกไปเนี่ยบางคนเราไปซื้อปลาต้องดูดีๆบางปลาเนี่ยคือ ลูกตาเนี่ยหลุดออกไปแล้วไม่มีปลาไม่มีเห็นป่ะอันนี้ดูดิ ดูที่ปลาดินี่ ดูที่ปลานะเดี๋ยวครูชี้ลูกศรไปเห็นป่ะนี่ลูกตายังอยู่เห็นไหมเนี่ยตายังอยู่แสดงว่ายังสดอยู่ไปไงเนี่ยยังแน่นเนื้อยังแน่นอยู่แสดงว่ายังสด ดูสิอะไรต่อเหงือกปลาต้องมีสีแดงสดไม่เขียวคล้ำ เกล็ดปลาต้องเป็นเงาเรียบและไม่หลุดออกจากตัวดูสิโอ้โหสุดยอดเป็นไง เกล็ดเต็มเลยกลิ่นของปลาต้องมีกลิ่นคาวธรรมชาติไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าถ้ามีกลิ่นเหม็นเน่าเราต้องรู้ได้เลยว่าปลาตัวนี้เราไม่สามารถเอาไปกินได้แล้วนะ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้ออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องดูให้ดีนะครับ ต่อไปเมื่อกี้เราดูเกี่ยวกับประเภทเนื้อสัตว์ไปแล้วคราวนี้เราต้องมาทำความเข้าใจดูซิว่าผักและผลไม้เราจะเลือกยังไงอ่ะเพราะผักผลไม้เนี่ยมันเต็มไปหมดเลยมีทั้งผักปลอดสารพิษทั้งไม่ปลอดสารพิษ ผักปลอดสารพิษก็คือไม่ได้ใช้สารเคมีเลยแต่ถ้าผักแบบมีสารพิษเนี่ยคือใช้สารเคมีในการฉีดฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเลือกผลไม้และผักเนี่ยเราต้องเลือกอย่างนี้เลยตามนี้เลยครับ ต้องสดต้องสะอาดต้องปลอดสารพิษและก็ไม่เหี่ยวด้วยนี่คือสิ่งที่เราต้องไปเลือกเมื่อเราจะซื้อผักและผลไม้โอเคนะครับต่อไป เราควรเลือกซื้ออาหารประเภทอาหารแห้งอย่างไรดีอาหารแห้งคืออะไรนะอาหารแห้งเช่นปลาหมึกแห้งถั่วเมล็ดแห้งนี่ไงเห็นป่ะเห็นตามภาพป่ะ นี่ตามภาพ นี่ตามภาพเลย เห็นไหมอันนี้คือพวกถั่วใช่ไหมลูกอันนี้ก็คือปลาหมึกใช่ป่ะปลาหมึกไหนน่าจะเคยกินกันนะส่วนใหญ่นี่ปลาหมึกครูทำ ไลท์ไว้ให้แล้ว นะไฮไลท์ไม่ดีลบออกลบออกลบออก นี่คือไฮไลท์ปลาหมึกกับถั่วเมล็ดแห้งให้ดูเราต้องการที่จะซื้อแบบเนี้ยซื้อมากินซื้อมาทานเนี่ยเราจะต้องทำยังไง หนึ่งเลยคืออะไร ไม่ซื้ออาหารแห้งในปริมาณมากเพราะหากใช้ไม่หมดอาจเกิดเชื้อราได้ถ้าเราซื้ออย่างเดียวคุณเห็นของมันถูกมากๆเลยฉันซื้อปลาหมึกตากแห้งไปเก็บไว้ดีกว่าถ้าซื้อไปแล้วกินไม่หมดล่ะกินไม่ทันมันก็เกิดเชื้อราได้เราก็ไม่สามารถกินได้แล้วจริงไหมเพราะฉะนั้นก็ซื้อเฉพาะที่เราอยากจะกินก็พอแล้ว สองครับลูกไม่มีกลิ่นหืนเปลือกแห้งสนิทเมล็ดสมบูรณ์เนื้อแน่นไม่ลีบไม่ฝ่อไม่แตกหักและเก็บในภาชนะที่สะอาดเช่นอาจจะมีกระปุกใส่อันนี้พูดถึงในเรื่องของอะไรของถั่วนั่นเองพวกถั่วพวกเมล็ดธัญพืชต่างๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูให้ดีว่าเขาเก็บบรรจุแพ็คให้เราดีไหมถุงเนี่ยถูกแกะไหมภาชนะขาดไหมเราก็ต้องดูว่ามันสะอาดปลอดภัยหรือเปล่าเพราะเราต้องนำไปกินนั่นเอง และไม่มีเชื้อราทั้งถั่วทั้งอาหารตากแห้งอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละก็คือเราก็ต้องดูให้ดีว่าไม่มีเชื้อรานะเราก็จะสามารถรับประทานได้นั่นเองโอเคนะครับต่อไป เราควรเลือกซื้ออาหารประเภทอาหารกระป๋องยังไง ดูซิอาหารกระป๋องเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยเคยเห็นไหมปลากระป๋อง ผลไม้กระป๋อง อาหารกระป๋องเยอะแยะไปหมดเลยลูกเห็นไหมเราจะเลือกซื้อยังไงอ่ะหนึ่งเลยเราก็ต้องดูเลือกซื้อกระป๋องที่ไม่บุบอะกระป๋องที่มันไม่บุบเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดี วันที่และวันหมดอายุก่อนซื้อทุกครั้งเราต้องดูนะลูก ดูวันที่ ที่ผลิตและวันหมดอายุเนี่ยต้องดูให้ดีเพราะเราจะซื้อไปกินไงถ้าสมมติเราซื้อไปแล้วมันหมดอายุแล้วเราไม่สามารถกินได้นะ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายอย.เครื่องหมายอย.ก็คือ เกี่ยวกับเป็นเครื่องหมายที่ได้รับการรองรับแล้วจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานั่นเองก็คืออย.ก็คือถ้ามีอย.เนี่ยก็แสดงว่า อาหารอันเนี้ยคือปลอดภัยเราสามารถกินได้โอเคนะครับ